Mount Everest ain't got shit on me, 'cause I'm on top of the world.
งานตาแล้วก็งานแก้มของน้อง lisa ลุคนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการใช้โทนสีที่มันคล้ายๆกันก็คือจะเป็นโทนส้มนั่นเองนะคะ เป็นสีส้มตัวนี้นะคะ กำหนดจุดลงบลัชก่อนดีกว่า ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เสร็จแล้วนะคะ ตองก็จะมาใช้โทนสีน้ำตาลนะคะ วันนี้จะใช้ palette ของ โฟร์ ยู ทู เนอะเป็น Center of Earth ตาลตัวนี้ ตานะคะ อันนี้จึ๊กจึ๊ก อันนี้อีกหน่อย น้ำตาล shimmer ตัวนี้นะคะ แตะเบาๆมากๆเลยก็ลงบริเวณหาง โดยที่เราจะให้เขาเชื่อมกันนิดนึงสำหรับตัว inner line นะคะ ก็คือจะเป็น eyeliner ดินสอแบบนี้เนาะ ตองก็จะเขียนถมบริเวณโคนขนตาด้านบนทั้งหมดนะคะ แล้วก็บริเวณข้างล่าง waterline เนี่ย จิกตั้งแต่หัวตามาจนถึงกึ่งกลางเท่านั้นเนาะ ของ Cute Press นะคะ เป็น Jet Set เนาะ All Day All Night Eyeliner นี่ก็จะมองต่ำนะคะ แล้วก็วางตัว eyeliner แล้วเราจะวิงหางออกมา นิดเดียวจริงหลังจากที่เขียนอายไลเนอร์สีดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตองก็จะใช้แปรงอายไลเนอร์เนี่ยจิ้มที่สีน้ำตาลเหมือนเดิมเนาะ ลงทับตัวเส้นอายไลเนอร์ที่เราลงไว้นะคะ บริเวณหางตานะคะ เราก็จะมาใช้คอนซีลเลอร์นี่แหละในการเก็บเส้นนั่นเองนะคะ เราก็จะดูจากตรงบริเวณหางตาอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็ ก็จะต้องแตะๆนิดนึงเพราะว่าเส้นมันจะแข็งเกิน พอ clean เสร็จแล้วก็ใช้แป้งที่เรากดแป้งเนี่ย กดทับนะคะ เราก็จะมาใช้สีน้ำตาลที่มันออกแนวส้มๆนิดนึงนะคะ ให้สีมันเป็นสีที่คล้ายๆกับสีที่เราลงแก้มนะคะ ทำอย่างนี้หยีตานิดนึงเนาะ แล้วก็ต้องจะลงตั้งแต่ เกือบหัวตานะคะวันนี้ แล้วก็ ปล่อยหาง แล้วเราก็จะใช้แปรงเปล่านะคะ ในการแตะตรงเส้นแล้วก็เบลนขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตองก็จะมาใช้อายแชโดว์ที่เป็น shimmer เนาะ ตัวนี้ก็คือของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ตัว Earth นั่นเองเนาะ หัวตาก็คือจิกเข้ามาบริเวณรอยพับตาตรงนี้นิดนึงนะคะ ด้านหน้า แล้วเราก็โค้งตามหัวตามาเลยนะคะ แล้วเราก็ blend มาจนถึงกึ่งกลาง dolly eye ที่เราลงไว้ ใช้การงัดนะคะ งัดโคนแล้วก็ซิกแซกขึ้นไปเลยนะคะสะกิดตัวขนตาเนี่ยให้มาสคาร่ามันเคลือบเขาก่อน เลิศมาก ตองก็จะใช้มาสคาร่าตัวเดิมเนี่ยแหละเช็ด ตรงแปรงออกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็มองต่ำอย่างนี้ก็จะทำให้ปัดได้ง่ายมากขึ้นเริ่มจากสะกิดบริเวณปลายขนคิ้วก่อนมันจะทำให้ เราเติมได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เท่านี้ก็จะได้ขนคิ้วสีดำแล้วนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะมาลงงานแก้มเพิ่มนะคะ ก็คือใช้สีส้มน่ารักน่ารักอันนี้เหมือนเดิมเนาะเราก็จะเน้นบริเวณตรงนี้ ใกล้ๆหัวตา ลงมาตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะลงตรงนี้ อย่าลืม blend เข้ามาเบ้าตาตรงนี้ ซึ่งสำหรับงานแก้มนะคะ ตองจะเพิ่มความบ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือสี Tuesday ตัวนี้นะคะ เราจะเพิ่มความบ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ผสมสองอันนี้นะคะ ปลายจมูก แล้วก็ขึ้นมาบริเวณใต้โหนกคิ้ว เราจะลากลงมาข้างล่างตรงนี้ด้วยนะคะ รวมไปถึงตองก็จะใช้ตัวนี้ของ nars นะคะ เพิ่มหัวตาเหมือนกัน รวมไปถึงว่าลงมาตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ที ซี อี หรือว่า stylenanda นะคะ ลงให้ทั่วริมฝีปาก รวมถึงบริเวณขอบปากด้วยนะคะ ตองจะทาทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ตองก็จะใช้เป็นของ nars นะคะ เป็น Laguna นั่นเองเนาะ โดยที่จะเก็บบริเวณกรอบตรงนี้นะคะ เน้นบริเวณที่เราลงบลัชแล้วก็งัดเข้าเบ้าตา ซึ่งบริเวณ glitter ที่ตองลงเมื่อกี้นะคะ sorry ก็คือมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่เนาะ เราอยากให้มันดู pop up มากกว่านี้ เป็น setting spray นะคะ ฉีดลงแปรงที่เราจะใช้ลง glitter นะคะ แตะบริเวณ glitter เลยนะคะ แตะมาจนถึงแค่ตรงกึ่งกลาง dolly eye เป็นมูดนะคะ สี Rosy Glam นั่นเอง จะลงแค่บริเวณกึ่งกลางปากอย่างเดียว มันจะได้ดูไม่เยอะไปนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วจ้า